สภาพเวลาทำอาหารแต่ละทีก็คือหกเลอะเทอะไปหมดใครเป็นบ้างทุกคนเครื่องปรุงหกใส่เดี๋ยวไอ้นั่นหกใส่เดี๋ยวกับข้าวหกใส่สภาพครัวก็เลยย่ำแย่มากวันนี้ก็เลยได้เลิกทำความสะอาดครัวสักทีครัวเมย์เป็นครัวในบ้านนะคะ
เดี๋ยว
ก็จะต้องทำความสะอาดบ่อยหน่อยให้ดูเลยละกันว่าเมย์ใช้น้ำยายี่ห้ออะไรขอไม่บอกยี่ห้อนะทุกคนไปตามๆกันเอาเองรีวิวเยอะมากตัวเนี้ยเมย์ใช้เป็นประจำเลยนะคะขจัดคราบได้ดีมากๆเห็นคราบดำบนผ้านั่นไหมโอ้โหสุดๆไปเลย
ให้ ทุก ตัว เห็น
ถ้าเรามองตาเปล่าเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ เพราะว่าเตาเป็นสีดำหมดเลย ถ้าคราบฝังแน่นนานๆให้ฉีดทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเลยนะคะ รับรองคราบออกหมดเลย คลิปก่อนหน้านู้นเมย์มีทำความสะอาดเตาแก๊สให้ดูแล้วค่ะ บอกเลยว่าออกหมดจดจริงๆ หั่นผักหรือว่าเวลาผัดอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันมันก็จะชอบกระเด็นติดผนัง น้ำยาตัวนี้ใช้ได้หมดทุกสภาพพื้นผิว เช็ดให้ทั่วเลยค่ะ ครัวของเราจะได้กลับมาสะอาดสดใสเหมือนเดิม เห็นแบบนี้น้ำยาไม่ทำลายหน้าพื้นนะ มีครัวสวยๆก็อยากให้ครัวของเราสวยตลอดเวลาขอบหน้าต่างไปด้วยเลยละกัน
เช็ด
โอ้โหเงาวับพวกซอกหลืบหลังเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยต้องเอาออกมาให้หมดเลยนะคะเพราะว่าฝุ่นเนี่ยจะจับอยู่เยอะมาก
พวก เพราะ
เช็ดให้เกลี้ยงให้สะอาดอย่าให้เหลือ ครัวสวยสะอาดแบบนี้ใครๆก็อยากทำอาหารค่ะ เมย์นะใช้เช็ดไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยเลยละกันค่ะ เช็ดไม่นานเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เงาวับเหมือนเดิม แถมอีกนิดเช็ดหม้อหุงข้าวไปด้วยเลยละกัน ครัวมินิมอลของเมย์ก็กลับมาสะอาดแล้วก็น่ารักเหมือนเดิมแล้ว มีแรงทำกับข้าวขึ้นมาอีก สามพัน เท่าเลย